เฮ้ยดัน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 แรงกว่าเดิมอีกครับคุณติ๊บ สงสัยสงสัยก็จะโกรธมากเลยเนี่ย
พวกเราขอโทษครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจครับ
ต่อไปนี้เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
ดี
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่คนหรือผี เฮ้ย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 คุณติ๊บช่วยมาตัดเองนะครับเนี่ย
แสดงว่าวิญญาณเข้าแล้วอะเข้าไปอยู่ในถ้วยแล้ว
ทำไงอะ
ทำไงทำไงทำไง แต่ถ้วยแต่ถ้วยเหมือนเดิม
อันนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นเรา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 ถามกันเลยดีครับ
ทำ ทำอะไรล่ะ
โอ้โหอันนี้เราก็ถามเขาเลยถามว่าเออ อันเนี้ยใช่วิญญาณของเอื้องจันทร์ใช่ไหมครับ เออ คุยเรื่องแล้ว
ใช่ไหมอะครับ
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่จริงด้วยใช่ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ไม่ใช่
ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เชิญเชิญเชิญท่านออกดีไหมอะ
ทีนี้คุณติ๋มเราเชิญเขามาแล้วแล้วเขารับคำเชิญเราแล้วเนี่ยอยู่ๆไปไล่เขาออกเนี่ยมันไม่ดีนะครับ
เหรอ
เอางี้ดีกว่าผมว่าไหนๆเขามาแล้วถามเขาเลยดีกว่าครับ เผื่อเขาจะรู้เพราะว่าเขาเป็นผีเหมือนกันถามมาเลย
ถูก ท่านครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่า วิญญาณของผีเอื้องจันทร์ พาสายไหมไปซ่อนไว้ที่ไหน
เฮ้ยเรื่องอะไรนี่นะครับ ไปไหน
อะไร
หมา ไม่ ไม่รู้ เขาไม่รู้เขาไม่รู้ไม่รู้แล้วเราเราเราจะเล่นต่อทำไมล่ะครับผมว่า เชิญเขาออกดีกว่าครับ
ท่านถ้าไม่รู้ เราสองคน ขอเชิญท่านออกได้ไหมครับ
ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ออกอ่ะเขาไม่ออกด้วย โอ้ สั่นใหญ่เลยนี่สั่นใหญ่เลยสั่นใหญ่เลย
ไม่เอาละ
ทำไมอ่ะ
สั่นใหญ่เลย
สั่นใหญ่เลย
ไม่เอาแล้วมันก็จะมาแล้ว
เฮ้ยสั่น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 แรงกว่าเดิมอีกครับคุณติ๊บ สงสัยสงสัยก็จะโกรธมากเลยเนี่ย
พวกเราขอโทษครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจครับ
ต่อไปนี้เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ดี
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่คนหรือผี
คน
คนแน่นะ
แน่สิ ถ้าไม่สับเปลือที่เนี่ย แล้วมาทำไมอ่ะ
มันเล่นผีถ้วยแก้ว
ค่ำค่ำมืดมืดไม่กลัวไง
กลัว
กลัวไป ออกไปมองหน้าอีก
เอาเอาไปนะครับไปแล้ว
ไปก็ได้
กำลังเก็บอยู่ครับ ไปแล้วคุณติ๋มไปเร็วระวังด้วยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่มาอีกแล้ว
สบตากับฉัน บอกฉันที่จะมีชีวิตอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อไม่รู้จะอยู่ทำไม พรุ่งนี้ไม่มีความหมายสบตากับฉันบอกฉันที่จะมีจิตใจอย่างนี้ไว้เพื่ออะไร ให้ฉันรู้ต้องอยู่เพื่อใคร หากฉันนั้นมี